แอเรีย ห้าสิบเอ็ด เป็นพื้นที่ที่มีการควบคุมการเข้าออกของประชาชนทั่วไปอย่างเข้มงวด ได้กลายเป็นศูนย์กลางของทฤษฎีสมคบคิดที่ลึกลับในหลายๆด้าน และเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมนุษย์ต่างดาว สถานที่แห่งนี้ตั้งในรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกา แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ตั้งอยู่กลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง มีรั้วลวดหนามล้อมรอบเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ หากมีการบุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจถูกยิงเสียชีวิตได้ สถานที่แห่งนี้มีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด ยกเว้นแต่พนักงานเท่านั้น แม้แต่พนักงานเองก็ต้องเดินทางไปทำงานโดยเครื่องบินที่ไม่มีสัญลักษณ์ของสายการบินใดๆ หรือเรียกว่าเจเน็ต จากลาสเวกัส ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร เมื่อเข้าใกล้ แอเรีย ห้าสิบเอ็ด จะพบป้ายเตือนสีแดงบนเนินเขา ซึ่งระบุว่าห้ามถ่ายภาพ และหากมีการบุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ใช้กำลังตอบโต้ได้ ในปี สองพันสิบเก้า ยูทูบเบอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ที่มีผู้ติดตาม เจ็ดแสนห้าหมื่น คน ได้พยายามบุกรุกเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ สุดท้ายถูกจับกุมและรับโทษจำคุก และในปีเดียวกันมีชายคนหนึ่งที่ฝ่าฝืนคำสั่งห้ามเข้า และถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยิงเสียชีวิต และทำไมพวกเขาต้องปกป้องสถานที่แห่งนี้อย่างเข้มงวดขนาดนี้ จากข้อมูลที่เปิดเผยมีหลักฐานสองประการคือ ประการแรก สหรัฐอเมริกาใช้พื้นที่นี้เป็นฐานลับสำหรับการพัฒนาและทดสอบอาวุธใหม่ๆอย่างเข้มงวด แม้ว่าสหรัฐจะเก็บเรื่อง Area ห้าสิบเอ็ด เป็นความลับมาโดยตลอด แต่ในปี สองพันสิบสาม หลังจากมีการเปิดเผยเอกสารลับของ ซี ไอ เอ สหรัฐจึงต้องยอมรับการมีอยู่ของ Area ห้าสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการ อีกประการหนึ่งก็คือมีทฤษฎีที่เชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ใช้เป็นสถานที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว และมีการนำซากจานบินที่ตกมาทำการศึกษาวิจัยที่นี่ เนื่องจากมีรายงานว่ามีการพบเห็นจานบินในพื้นที่นี้เป็นจำนวนมาก ทำให้ฐานลับแห่งนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ประมาณ สามสิบ ปีก่อนมีชายคนหนึ่งชื่อบ๊อบลาซาที่อ้างว่าเคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับจานบินของมนุษย์ต่างดาวที่ Area ห้าสิบเอ็ด จริงๆ และได้เปิดเผยว่าที่นั่นคือสถานที่และทำการวิจัยวิศวกรรมย้อนกลับจานบินของมนุษย์ต่างดาว เมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อว่าคำกล่าวอ้างของเขาอาจจะเป็นความจริงก็แพร่หลายมากขึ้น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการถกเถียงกันว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นระดับตำนาน หรือเป็นนักวิจัยที่ทำงานเกี่ยวกับจานบินของมนุษย์ต่างดาวจริงๆ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Area ห้าสิบเอ็ด โดยอ้างอิงจากคำกล่าวอ้างของเขา คลิปนี้จะรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เขาอ้างว่าได้พบเห็นใน Area ห้าสิบเอ็ด และหลักฐานต่างๆที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างของเขา ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ คำกล่าวอ้างของเขาเริ่มต้นจากบุคคลหนึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ในขณะนั้น บ๊อบ ลาซา ซึ่งอ้างว่าเคยทำงานเป็นนักฟิสิกส์ใน แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์โดยใช้ชื่อปลอมว่าเดนิส และเริ่มเปิดเผยความลับสุดยอดเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ แม้ว่าเขาจะใช้นามแฝงในตอนแรก แต่เมื่อเรื่องราวเกี่ยวกับ แอเรีย ห้าสิบเอ็ด กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจ เขาก็ได้เปิดเผยตัวตนและปรากฏตัวทางสถานีโทรทัศน์ พร้อมเปิดเผยเรื่องราวรายละเอียดมากขึ้น ตามคำให้การของเขาก่อนที่เขาจะทำงานที่ Area ห้าสิบเอ็ด เขาเคยทำงานเป็นนักฟิสิกส์ที่สถาบันวิจัยแห่งชาติ Los Alamos ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐ และเป็นสถานที่ที่พัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกภายใต้โครงการแมนฮัตตัน เมื่อเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับงานที่นั่น เอ็ดเวิร์ด เทเลอร์ เพื่อนร่วมงานที่กำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับระเบิดไฮโดรเจน ได้แนะนำให้เขาไปสัมภาษณ์งานที่แห่งใหม่ การสัมภาษณ์งานไม่ได้จัดขึ้นที่ Area ห้าสิบเอ็ด แต่เป็นการสัมภาษณ์กับบริษัทรับเหมาด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศชื่อ อี จี แอนด์ จี แม้ว่าสถานที่ทำงานแห่งใหม่จะมีที่ตั้งที่ห่างไกลจากที่ผู้คนอาศัย แต่เขาก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก เพราะที่นั่นมีเครื่องมือทันสมัยและมีหัวข้อวิจัยที่น่าสนใจ ตามคำบอกเล่าของเขา การเดินทางไป Area ห้าสิบเอ็ด ต้องนั่งรถบัสที่ปิดทึบทุกด้านเป็นเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้มองเห็นภายนอก และสถานที่ทำงานจริงอยู่พื้นที่ที่เรียกว่า เอส สี่ ซึ่งอยู่ห่างจาก Area ห้าสิบเอ็ด ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เมื่อลงจากรถบัสจะเห็นโรงเก็บเครื่องบินที่ถูกพรางตัวด้วยสีที่มีลักษณะคล้ายทราย ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการทำให้ยากต่อการระบุตำแหน่งจากภาพถ่ายดาวเทียม เมื่อลาซาเริ่มทำงานในสถานที่ที่มีการพรางตัวอย่างแนบเนียนนี้ เขาตระหนักว่าทุกสิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่น่าตกใจที่สุดนั่นก็คือ UFO เก็บไว้ทั้งหมด เก้า ลำ โดยแต่ละลำมีรูปร่างและลักษณะขนาดที่แตกต่างกัน บางลำถูกถอดชิ้นส่วนทั้งหมดเพื่อศึกษาหลักการทำงาน ในขณะที่บางลำยังคงสภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนสามารถใช้งานได้ ในจำนวนนี้มีลำหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Spot Model และเขาได้รับมอบหมายให้ศึกษาหลักการของระบบขับเคลื่อนและระบบพลังงานของจานบินนี้ เขาอ้างว่าได้เข้าร่วมโครงการลับของรัฐบาลสหรัฐที่มีชื่อว่ากาลิเลโอ ซึ่งความจริงแล้วเป็นโครงการลับที่ศึกษาวิศวกรรมย้อนกลับของเทคโนโลยีมนุษย์ต่างดาว และโครงการนี้ดำเนินการอย่างลับที่สุดในพื้นที่ที่เรียกว่า Section สี่ หรือ เอส สี่ ของพื้นที่ Area ห้าสิบเอ็ด ตามคำบอกเล่าของบ๊อบลาซา จานบินที่เชื่อว่าเป็น UFO นั้นมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมาก เทคโนโลยีส่วนใหญ่บนโลกใช้เครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหลังยานเพื่อสร้างแรงขับเคลื่อน โดยพ่นอากาศหรือก๊าซออกมาอย่างแรงเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ซึ่งเป็นหลักการของแรงปฏิกิริยา แต่ว่าวัตถุบินที่เขาศึกษานั้นแตกต่างจากสิ่งเหล่านี้โดยสิ้นเชิง เพราะมันใช้แรงโน้มถ่วงโดยการสร้างและควบคุมแรงโน้มถ่วงเพื่อสร้างแรงขับเคลื่อน วิธีการนี้เป็นการก้าวข้ามกฎฟิสิกส์แบบเดิม โดยทำให้วัตถุบินสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยการบิดเบือนพื้นที่ในทิศทางที่ต้องการจะไป
There was
ตัวอย่างเช่น หากวางลูกโบลิ่งไว้ตรงกลางเตียง แล้วใช้กำปั้นกดลงบนเตียงในตำแหน่งที่ห่างออกไปเล็กน้อย ลูกโบลิ่งจะกลิ้งไปในทิศทางที่กำปั้นกดลง ในทำนองเดียวกัน จานบินก็ใช้เครื่องปฏิกรณ์ปฏิสสาร เป็นแหล่งพลังงาน และบิดเบือนพื้นที่ในทิศทางที่ต้องการจะไป ทำให้มันเคลื่อนที่ราวกับว่ากำลังตกลงไปในทิศทางนั้น ภายในยานเขาได้รับอนุญาตให้เข้าถึงเพียงสองชั้นเท่านั้น คือชั้นที่มีเครื่องขยายแรงโน้มถ่วง และชั้นที่มีเครื่องกระจายแรงโน้มถ่วง เขาอธิบายวิธีที่ยานบิดเบือนกาลอวกาศไว้ดังนี้ เสาอากาศที่ทอดจากส่วนบนสุดของ UFO ลงมาถึงเครื่องปฏิกรณ์ที่อยู่ตรงกลาง จะนำและแผ่คลื่นแรงโน้มถ่วง คลื่นที่แผ่ออกมานี้จะห่อหุ้มยานทั้งลำด้วยรูปร่างคล้ายกับหัวใจ ทำให้เกิดการบิดเบือนกาลอวกาศ จากเครื่องแผ่แรงโน้มถ่วงทั้งสามตัว สองตัวทำหน้าที่ยกยานขึ้นจากพื้น ส่วนตัวที่เหลือที่หันไปในแนวนอนจะรับการบิดเบือนกาลอวกาศ เพื่อให้ยานเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เรียกว่าการจัดวางแบบศูนย์ ส่วนการจัดวางแบบดีคือการใช้เครื่องแผ่แรงโน้มถ่วงทั้งสามตัวในการบิดเบือนกาลอวกาศ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเชื้อเพลิงที่ใช้ในการขับเคลื่อนยานนี้คือธาตุลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ซึ่งบ๊อบลาซาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับ แอเรีย ห้าสิบเอ็ด นั้น ตารางธาตุมีธาตุเพียง หนึ่งร้อยเก้า ธาตุเท่านั้น นั่นหมายความว่าเชื้อเพลิงที่ว่านั้นเป็นสสารที่ยังไม่มีอยู่ในโลกในขณะนั้น และธาตุนี้ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาครั้งแรกในปี สองพันสี่ ห้า ปีหลังจากที่เขาเปิดเผย โดยคณะวิจัยร่วมระหว่างสหรัฐและรัสเซียและได้รับชื่อว่ามอสโคเวียม ตามคำบอกเล่าของบ๊อบลาซานั้นที่ที่เขาทำงานอยู่มีธาตุลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ที่กู้มาจาก UFO ประมาณ สองร้อย กิโลกรัม อยู่ในรูปแบบของแข็งขนาดเหรียญ และทำไมเขาจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราว Area ห้าสิบเอ็ด นี้ต่อสาธารณชน วันหนึ่งขณะที่บ๊อบลาซากำลังทำงานวิจัยลับที่ยังไม่เปิดเผยต่อโลก เขาต้องการอวดเพื่อนๆเกี่ยวกับงานที่เขาทำ จึงพาพวกเขาไปดู UFO บินในที่ห่างไกล ซึ่งเป็นไปได้เพราะเขารู้ตารางการทดสอบการบินของ UFO เหตุการณ์นี้ทำให้เขาถูกตำรวจและเจ้าหน้าที่จับกุมและสอบสวนระหว่างการสอบสวนเขาตระหนักว่าไม่เพียงแต่โทรศัพท์ของเขาจะถูกดักฟัง แต่ชีวิตส่วนตัวทั้งหมดของเขาก็จะถูกสอดแนมด้วย หลังจากนั้นเขาถูกไล่ออกจากงานเพราะละเมิดข้อตกลงรักษาความลับของ Area ห้าสิบเอ็ด เขาจึงตัดสินใจเปิดเผยของการมีอยู่ของ Area ห้าสิบเอ็ด ต่อสาธารณะ แม้ว่าในตอนแรกเขาปฏิเสธที่จะเปิดเผยใบหน้าและใช้นามแฝงว่าเดนิส แต่หลังจากที่รถของเขาถูกยิงและชีวิตถูกคุกคามหลายครั้ง เขาจึงตัดสินใจเปิดเผยใบหน้าและตัวตนที่แท้จริง เพื่อขอความคุ้มครองจากสาธารณชน คำกล่าวอ้างว่าการเปิดเผยตัวตนของเขาเป็นเสมือนการทำประกัน เพื่อป้องกันตัวเองจากกลุ่มที่พยายามรักษาความลับ แล้วอะไรคือหลักฐานที่ทำให้เราเชื่อว่าคำกล่าวอ้างของเขาเป็นจริง ประการแรกสิ่งมากมายที่เขาพูดส่วนใหญ่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง สิ่งแรกเลยคือเขาพูดถึงการมีอยู่ของ Area ห้าสิบเอ็ด และพื้นที่ สี่ ซึ่งเป็นความลับระดับสุดยอดที่สาธารณชนไม่มีทางรู้ จนกระทั่ง ซี ไอ เอ ยอมรับอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสาม เขายังรู้ว่าพื้นที่เหล่านี้ตั้งอยู่ที่ไหนอย่างแม่นยำ เขายังรู้ถึงการมีอยู่ของสำนักงานลับ อี จี แอนด์ จี ซึ่งรับผิดชอบการจ้างงาน และรู้ชื่อของผู้สัมภาษณ์เขาคือไมค์ ทิกเพนหลังจากผ่านไป สามสิบ ปี ไมค์ ทิกเพนได้ถูกยืนยันว่าเป็นพนักงานจริงของสำนักงานลับ อี จี แอนด์ จี และเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าจำบ๊อบลาซาได้ นอกจากนี้ลาซายังรู้อย่างแม่นยำถึงเครื่องบินที่ไม่มีเครื่องหมายสายการบินใดๆ ที่เรียกว่าเจเน็ต ที่ใช้เดินทางไปกลับระหว่างสนามบินนานาชาติลาสเวกัสและ Area ห้าสิบเอ็ด และเมื่อมีการค้นพบธาตุหมายเลข หนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ห้องปฏิบัติการที่สังเคราะห์ธาตุนี้เป็นครั้งแรกได้ขอคำปรึกษาจากลาซา ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติการทำงานของเขา บ๊อบลาซากล่าวว่าเขาเคยทำงานที่สถาบันวิจัยแห่งชาติลอสอลามอส แต่เมื่อสื่อสอบถามไปที่ห้องปฏิบัติการโดยตรง ได้รับคำตอบว่าไม่เคยมีคนที่ชื่อบ๊อบลาซาทำงานที่นั่น ทำให้ผู้คนคิดว่าสิ่งที่เขาพูดโกหก แต่เมื่อมีหลักฐานใหม่ปรากฏขึ้น สถานการณ์ก็กลับมาสู่จุดเริ่มต้น มีการค้นพบว่าชื่อบ๊อบลาซาปรากฏอยู่ในสมุดโทรศัพท์พนักงานในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ของห้องปฏิบัติการมอสอลามอสที่เขาอ้างว่าเคยทำงาน และยังพบบทความเกี่ยวกับบ๊อบลาซาในหนังสือพิมพ์มอสอลามอสในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งเป็นภาพถ่ายของเขาพร้อมระบุว่าเป็นนักฟิสิกส์ของสถาบันวิจัยแห่งชาติ จึงมีการคาดการณ์ว่าหลังจากที่บ๊อบลาซาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ Area ห้าสิบเอ็ด รัฐบาลได้ลบประวัติส่วนตัวทั้งหมดของเขา เพื่อทำให้เขาเป็นคนที่ไม่เคยมีตัวตนมาก่อน นอกจากนี้บ๊อบลาซายังอ้างว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่ทางเข้าในพื้นที่ของ Area ห้าสิบเอ็ด มีอุปกรณ์สแกนกระดูกนิ้วมือ อุปกรณ์นี้ใช้ในการสแกนความยาวของกระดูกนิ้วที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลเพื่อระบุตัวตน แต่ในช่วงเวลาที่เขาเปิดเผยนั้นผู้คนต่างเพิกเฉยต่อคำกล่าวอ้างของเขา เพราะคิดว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นเพียงเทคโนโลยีในภาพยนตร์เท่านั้น แต่ต่อมามีการเปิดเผยในสื่อว่าเครื่องมือที่บ๊อบลาซาพูดถึงเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนั้นกำลังถูกใช้งานที่ฐานทัพอากาศเลลิสของสหรัฐ และเมื่อผู้สัมภาษณ์นำรูปของเครื่องมือนี้มาให้บ๊อบลาซาดู เขาหัวเราะและพูดด้วยความประหลาดใจว่าเขาไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นเครื่องนี้อีก และรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนหามันเจอ ก่อนการสัมภาษณ์เขาได้ผ่านการทดสอบเครื่องจับเท็จหลายครั้งโดยผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นอดีตตำรวจลอสแอนเจลิสและผู้ตรวจสอบบริษัทรักษาความปลอดภัย ผลการทดสอบระบุว่าคำให้การของเขามีความน่าเชื่อถือ ตามที่เขาเล่าครั้งหนึ่งที่ Area ห้าสิบเอ็ด เพื่อนร่วมงานของเขาขอให้เขาลองแตะวัตถุทรงกลม แต่เขาไม่สามารถแตะมันได้ เขาบอกว่ามือของเขาถูกผลักออกก่อนที่จะสัมผัสถึง เหมือนกับมีแรงผลักของแม่เหล็ก เขายังกล่าวอีกว่าหากใช้เทคโนโลยีนี้จะไม่จำเป็นจะต้องใช้รถยนต์สำหรับรถถังจรวด เครื่องบินไอพ่นหรือแม้แต่รถยนต์ และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในโลกรวมถึงระบบเศรษฐกิจด้วย เขายังพูดต่ออีกว่าผู้คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อประสบการณ์ของเขาก็ได้ แต่เป็นความจริงที่ชัดเจนว่ามีเทคโนโลยีขั้นสูงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยอยู่บนโลกใบนี้ และประสบการณ์ของเขานั้นน่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ในการไต่สวนเรื่อง ยู เอฟ โอ ที่สภาสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว มีการให้คำให้การที่น่าสนใจเกี่ยวกับการมีอยู่ของ ยู เอฟ โอ และข้อสงสัยเรื่องการปกปิดจากพลเรือตรีกองทัพเรือนอกราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหม พลเรือตรีทิมแกลเดตเปิดเผยว่าเขาได้รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของ ยู เอฟ โอ ครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า ขณะรับราชการในกองทัพเรือ โดยได้รับอีเมลจากเพื่อนร่วมงานในกองบัญชาการกองเรือที่แนบวิดีโอของวัตถุบิน ในอีเมลมีการเตือนถึงความเสี่ยงในการชนกันในอากาศ และการกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่จะยกเลิกการฝึก อย่างไรก็ตามในวันถัดมาอีเมลได้ถูกลบออกจากบัญชีของเขาและหายไปจากบัญชีของเพื่อนร่วมงานด้วย ลูอิส อดีตผู้อำนวยการคณะทำงานปรากฏการณ์การบินที่ไม่สามารถระบุได้ ยู เอ พี ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ยืนยันในการไต่สวนเมื่อปีที่แล้วว่า ยู เอฟ โอ มีอยู่จริง และอ้างว่าสหรัฐและบางประเทศมีเทคโนโลยี ยู เอฟ โอ และกำลังปกปิดความจริงที่ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล ยู เอฟ โอ เป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่ หรือมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเราอยู่แล้ว หรือว่าอาจเป็นเพียงเทคโนโลยีทางทหารที่กำลังถูกพัฒนาขึ้นอย่างลับๆ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรมาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ